ร้อนนะคะ เล่มแรกนะคะ ความกว้างอยู่ที่หนึ่งนิ้วสามหนนะคะ ยาวสิบเอ็ดนิ้วห้าหน สันหนาห้ามิลนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ เล่มแรกนะคะ ราคาอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่จ๋าใครที่สนใจก็มาจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะคมหวานๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะเล่มที่สองเป็นงานมีดลาบเหมือนกันนะคะพี่จ๋าเป็นงานมีดลาบตีร้อนเหล็กตะไบนะคะ ความกว้างอยู่ที่หนึ่งนิ้วสามหนยาวสิบสองนิ้วสองหนนะคะสันหนาห้ามิลเล่มนี้ราคาอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ราคานี้ของเราจะส่งฟรีให้นะคะพี่จ๋า จะส่งฟรีนะคะเล่มนี้รวมค่าจัดส่งแล้วนะคะ ปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ต่อไปค่ะเป็นงานมีดแล่เหล็กตะไบนะคะ ตัวนี้ จะทิ้งผิวลายไว้ที่ตรงสันนะคะพี่พี่จ๋า สเปคของน้องนะคะ กว้างอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะคะ ยาวสิบเอ็ดนิ้วสันหนาห้ามิลนะคะ ตัวนี้งานปลอกคอจะเป็นงานปลอกคอเขานะคะ แล้วก็ตัวด้ามจะเป็นงานไม้ปุ่ม ปุ่มไม้มะค่านะคะพี่จ๋าสวยมากๆเลยนะคะ two-tone แบบนี้เลยนะคะ รวมกันเป็น three tone นะคะ สวยมากๆเลย ราคาอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะคะเล่มนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเล่มที่สี่ ตัวนี้เป็นงานเหล็กตะไบเหมือนกันนะคะ เป็นงานมีดแล่ตรงสันจะทิ้งผิวลายไว้นะคะ แล้วก็ความกว้างของน้องจะอยู่ที่หนึ่งนิ้วยาวสิบเอ็ดนิ้วสันหนาห้ามิล ราคาเดียวกันค่ะพี่พี่จ๋าเล่มนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ปลอกคอตรงนี้จะเป็นงานเขานะคะ แล้วก็จะเป็นงานไม้ประดู่ แล้วก็เป็นงานไม้ขี้เหล็กป่าร้อยปีนะคะ ตัวนี้สีดำสวยมากๆเลยนะคะ เล่มนี้ด้ามโคตรสวยเลยนะคะพี่จ๋า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะจัดส่งฟรีนะคะเล่มนี้ เราอัดด้ามด้วย Epoxy นะคะที่จะเพื่อความเหนียวแน่นคงทนนะคะ ต่อไปค่ะเล่มที่ห้าตัวนี้เป็นงานมีดครัวนะคะพี่ๆจ๋า ความกว้างอยู่ที่หนึ่งนิ้วสามหนยาวแปดนิ้วสองหนนะคะสันหนาสองมิล ตัวนี้เป็นงานปอกคอเขานะคะแล้วก็ตัวด้ามจะเป็นงานไม้ปุ่มค่ะนะคะจะเป็นทิ้งรอยไว้แบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าคลาสสิกมากๆนะคะเล่มนี้สวยมากๆเลยนะคะ ราคาของน้องนะคะอยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะพี่ๆจ๋าเล่มนี้คมมากๆนะคะพี่ๆ เล่มนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเหมาะกับงานครัวมากๆเลยนะคะ ทั้งสวยคลาสสิกแล้วก็คมมากๆนะคะพี่จ๋าต่อไปค่ะเล่มที่หกนะคะ เป็นงานมีดครัวหัวตัดแบบนี้เลยนะคะตัวนี้เป็นงานเหล็กตะไบตีร้อนนะคะกับเล่มที่ห้าตีร้อนจริงๆ ตีร้อนแบบไม่ได้ทิ้งผิวลายไว้นะคะพี่ต้องขออภัยด้วย เล่มนี้นะคะสเปคอยู่ที่หนึ่งนิ้วสามหนยาวเจ็ดนิ้วนะคะสันหนาอยู่ที่สามมิลนะคะราคาของน้องอยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะตัวงานปลอกคอจะเป็นงานเขาแบบนี้เลยนะคะส่วนด้ามก็จะเป็นงานไม้ปุ่มปุ่มไม้มะค่านะคะแบบนี้เลยนะคะ ทิ้งรอยคลาสสิกไว้แบบนี้สวยๆเลยนะพี่จ๋าคมมากๆนะคะ ราคาเดียวกันค่ะพี่ๆจ๋าราคาอยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะใครที่สนใจนะคะน้องบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะชุดนี้คมมากๆนะ งานตะไบนะคะเรื่องคมนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์หัวห่วงเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หก สอง ห้านะคะแอดไลน์ค้นหาได้ด้วยเบอร์โทรเลยนะคะพี่ๆจ๋าแล้วก็ <clears throat> ทางร้านนะคะรับประกันให้ทุกเล่มนะคะพี่ๆจ๋า เอ่อถ้าหากพี่ๆนำไปใช้แล้วมีปัญหาสามารถส่งกลับมาเคลมได้นะคะแล้วก็ พี่ๆสามารถส่งกลับมาทำคมใหม่ได้นะคะหรือว่าทำสปาผิวของน้องใหม่ได้เหมือนกันนะคะพี่ๆจ๋าวันนี้น้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ